สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเอาบรรยากาศร้านในวันที่ท้องฟ้าแสนจะแจ่มใสนะครับ มาฝากทุกๆคนนะครับ และในวันนี้นะครับออเดอร์นะครับปังสุดๆเลยนะครับทำส่งกันแทบไม่ทันกันเลย ก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม